Hello full moon <laughs> ใครเห็นพระจันทร์บ้างทุกคน นี่เรากำลังถ่ายรูปตอนชมพระจันทร์ นี่ เสริมเย็น เสริมเย็น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เหม่อมองท้องฟ้า แล้วก็มองพระจันทร์ นี่ อ้าย เราก็จะเอานี้ไปทำภาพนิ่งด้วยนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อนะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทุกคนเห็นพระจันทร์หรือเปล่า ถามจริง เลยสิตกห้อง พุ้นน่ะ โอ้ ได้เสาหัวแล้วทุกคน ป้วน <laughs> เป็นไง <laughs> ภาพนิ่งก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน ถ่ายแบบวิดีโอไปก่อน แล้วก็ไปแคปเอา เพราะว่าเรามากดแบบแชะๆ หลายรูปนะไม่ไหวเนาะ เราอยู่คนเดียว ถ่ายคนเดียว มือกล้อง นางแบบอะไรเงี้ย เราก็คนเดียวทั้งนั้น เฮ้ย เบื่อคนสวยจังเลย ทำอะไรก็สวยไปหมด <laughs> สวยไปไส ทุกคนเห็นพระจันทร์ไหม นี่ทุ่งนา นาข้าวแถวนี้เขาเกี่ยวกันเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน เหลือแต่ต่อเฟียงเด้อ เบิ่งพระจันทร์ นี่นายายนิดนะทุกคน นี่หนองน้ำ ปลาเต็มหนองเลยนะทุกคน ไม่อยากจะประกาศ แต่บอกเฉยๆหรอก <laughs> นี่นาข้าวยายนิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือมาทำของยายอ้วน ยายอ้วน อันนี้ก็จะเป็นข้างๆ นายายนิดก็จะเป็นนายายอ้วนนะคะ วันนี้เกี่ยวนายายอ้วนนะคะ เกี่ยวข้าวนี่ก็จะเอาข้าวมาสะไว้นำหมู่นี่ไว้ตากได้ทุกคน ก็ทีละกระสอบกระสอบแบบนี้ไว้รอตากนะคะ ไว้รอเกลี่ย เกลี่ยหรือคาดเกลี่ยข้าวตากแหละทุกคน เอาไว้ใส่ลานแบบนี้ก่อน กองๆ ไว้ แล้วเราก็จะไปดูอีกลานหนึ่ง อีกลานหนึ่งก็จะเป็นลานของพ่อ ที่ทำนาแบ่งกับคุณยายนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> ทำนาเอาข้าวแบ่งกันทุกคน <laughs> หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ พ่อก็เกี่ยวของพ่อ แต่เกี่ยวของยายอ้วนไปด้วย มันก็เลยเป็นสองแปลง สองแปลงก็คือมีสองลานตากข้าวนะคะ เพราะว่ายายอ้วนไปเอาบุญกฐินยังบ่มา พ่อก็เลยกะตากให้อันคุณตาประวิตรเป็นคนถอยกระสอบขึ้นมา นั่นละ โอ้ สมส่วนสิเรียบเรียงได้เนาะทุกคน อันนี้เป็นลานของพ่อนะ ลานข้าวของพ่อ พุ้น ส่วนสิได้ซอยนี่ทุกคนตั้งกล้องก่อน <laughs> นี่แหละ ครอบครัวครีเอเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน อะไรก็จะตั้งกล้องก่อน เพราะว่าเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ้าไม่ตั้งกล้องทุกคนก็ไม่เห็นเนาะ อันส้มใส่ได้ย้อน แต่พออันนี้แหละทุกคน <laughs> อันกลาง <laughs> ดางเคี้ยวนี่แหละ <laughs> ส่วนอย่างอื่นส้มก็ไม่ได้ทำ <laughs> พอแล้วก็เฮ็ดเอาเหมือนส้มไปถ่ายรูปมือเสื้อ <laughs> ทุกคนไม่ได้สร้างภาพนะเนี่ย พูดความจริงให้ฟัง ไว้แค่นี้ก่อนเด้อทุกคน <laughs> บ๊ายบาย